งานนี้หามท้องเข้าบ้านค่ะหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์อบอุ่นน่ารักมากๆที่จังหวัดนครนายก ต้องบอกเลยนะคะล่าสุดนี้ค่ะเลือกซื้อแถวจังหวัดนครนายกพร้อมปลูกบ้านเรือนไทยทรงไทยหลังเล็กๆค่ะรายล้อมไปด้วยความร่มรื่นของธรรมชาติ ซึ่งล่าสุดหนุ่มเวียร์ถือฤกษ์งามยามดีนะคะ วันที่ 1 มิถุนายนค่ะ จัดพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ มีพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างมิกทองระยะ เดินทางมาร่วมแสดงความยินดี บอกว่าอยู่แล้วรวยนะคะ งานนี้ทำแฟนๆเองก็เข้ามากดไลค์กันเพียบ จากภาพโมเมนต์นี้นะคะ ทางทีมงานเองก็ขออวยพรให้บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความสุข มีเงินที่ร่ำรวย มีเงินทองกองเป็นแสนเป็นล้านเลยละค่ะ ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ